ดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไปไหนคะ
วัน วันนี้พามาเที่ยวน้ำตกบัวตองครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ครับผม
แม่นละจ้ะ น้ำตกบัวตองเจ้า ป้ายเพิ่นจัดใหญ่ฮะ โอ้ยกลัวหลงเจ้าไอ้
เออ
<laughs> เอ้ย
ตายแล้ว
กลัวหลงเจ้า ไปเอามานี่เท่า
เออ
แหมสามกิโล
กลัวลงว่ะโอ้โหปลาบัลเลอร์
จากปากตางเข้าไปแหมสามกิโลก่อนนะ ป้ายก็จัดใหญ่ปะโทธโมสังโฆ
ธรรมดาคนไม่เคยมาก็งี้แหละ
ไม่ค่ะ
อ๋อถามไม่เฉย
ยังเฉยๆ
ไม่รู้อ่ะปิดหน้ามา
เปลี่ยน
<laughs> ใช่ใช่
เข้าป้าย ใช่เข้าไปเลย อืม ปลาสลิดเหรอคะ สลิดก็อร่อยค่ะ มีไข่หรือเปล่า ไข่สิ สลิดเหรอพี่ ตัวทำไมใหญ่จังเลยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาหมอยักษ์เหรอ อ๋อ โอ้ ตกนะเออน้ำตกนะคะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ สะอาดมากนะคะ สะอาดมากเลยค่ะ นี่ของผู้ชายอย่างเดียวนี่พี่ นี่ผู้ชายอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ของผู้หญิงพี่ ค่ะขอบคุณค่ะ ห้องน้ำสะอาดสะอาดนะคะ พี่เบิร์นพาเที่ยวนะ วิวสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศสุดฟินนะคะ ว้าว สวยงามมาก บรรยากาศ น้ำสะอาดสะอาด สวยมากเลยค่ะ นั่นเหรอคนไต่กันขึ้นมาเนาะค่ะ แบบนั้นน่ะ ไต่กันขึ้นมา เขามีเชือกดึง โอ้ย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 พะเลิศแล้ว <laughs> ไอ้น้อยหันบำ ไอ้น้อยหันบำ โอ้ยหมอ ไปเลย เดินไปเลย ลึกนะ มันจะมีแค่ตรงบริเวณนี้แหละแล้วไต่ขึ้นมา เด็กน้อยยังขึ้นได้เลยดู <laughs>
ถ้าเอาเด็กมาตรงนี้
เนาะ เออมันอันตราย อันตรายดู ใช่ใช่
ให้เราไปในครัวเรา
แม่น พอเด็กน้อยมาอันตราย มันมันลื่นด้วยนะ หิ้วหลังไปใจว่าไกลๆ จับราวอ่าเขาจับราว หัวเข่าไปแล้วเนี่ย <laughs> หัว เราต้องเดินทางลาดใช่ไหม ลึกเลยลึกเลย ดูมันโยกเยกมันเอียงนะ เส้นเข่าขวา เจ็บเข่าขวา นานๆจะมาออกกำลังกายที ขาซ้ายแล้ว ไม่ไม่ เมื่อกี้เปลี่ยนไป <laughs> ใช่ ห้า ชั้นที่สี่อยู่ข้างล่าง ตอนนี้ยังชั้นที่สองอยู่เลย โอ้ดูสิ โอ้แล้วคนที่ขึ้นเข้าไปข้างบนนะเนาะ ดูข้างบนเมื่อกี้เหมือนไม่ไม่ลึกเนาะ
ใช่
ดูสิ โอ้ ปลาพักชั้นนี้ก่อน
พักก่อน
ดูชั้นนี้ก่อนปลา ดูชั้นนี้ก่อนโอ้
ลง ลงดี
จ้ะ เราอยู่แค่นี้ก็ได้ละ
ๆอืม
เนาะ ไปลงไปไม่ถึงละ
ก้าวก้าวยาว
เนาะ เลิศแน่
ก็เดินขึ้นมา
โอ้
เดินตามน้ำขึ้นมาเนาะ
ค่ะ ลึกลึกมากเลยนะ
ลึกมากเลย
อืม นี่ยังชั้นที่สองนะ <laughs> โอ้ตัวนี้สวยนะเนี่ยป่ะชั้นที่สองนี่สวยนะเนี่ย สวย เย็นไหมคะ ลื่นไหม
ไม่ลื่น ไม่ลื่นตะไคร่ เนาะ
โอ
อ่าไม่ลื่นไม่สาบ
้ แต่ไอ้ตัวเขียวๆนั่นมันมีตะไคร่นั่นน่ะ น่ะ
เขียวไม่ได้ไม่ลื่น
อ่า
เขา เขากักน้ำไม่ให้ ให้ลง แบบ เนาะให้เป็นทางอ่ะ
อืมใช่
อืม ส่วนมากเป็นชุดฝรั่งชุดต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ
เนาะเขาชอบไง
ลองมา
แล้วก็เดินเที่ยวเล่นแถวนี้แหละป๋าชั้นต่ำๆนะที่มันลาบๆหน่อยถ้าสูงๆนะป๋าลงไปดิ
นะ
<laughs>
ไหวไหม
เดี๋ยวร้องไห้ลงมาหนูไปช่วยไม่ได้นะ <laughs> เสียงมันเป็นไง พากันเที่ยวนะคะ ตกเจ็ดสีค่ะ ไป ให้น้องให้น้องลงไป ลื่นไหมลูก <laughs> เท้าเราจะหาย โอเค ไปเลยจ้า ขาเนี่ยมีงูด้วยนะน่ะ Warning snake เดี๋ยวลื่นปรี๊ดเลย เออ ค่ะ โอเค
ใบพลาสติกเลย
เฟิร์นอะ ต้นเฟิร์นจากธรรมชาติ
ลื่น ลื่นน้ำตก
โอเค เลย นี่นะคะต้องลงไปอีกสองชั้นป้าไม่ไหวแล้วนะคะ ป้าขอขึ้นก่อนนะคะลุง <laughs> นะ
ที่สาม
คนที่สามคนที่สี่
สองชั้น
โอ้ยป้าไม่ไหวแล้วจ้ะ ป้าได้แค่สองชั้นนะคะลูกๆพ่อแบมพ่อแบมลงไปไม่ไหว โน่นนะคะเห็นไหมคะบันไดยาวเหยียด กว่าจะถึงโน่นนะคะลึกๆตรงโน้นนะคะตรงโน้นนะคะ เห็นไหมคะ โน่นนะคะต้องไปให้ถึงตรงโน้นนะคะ Let's go คุณลุงลุยใช้เวลาสิบนาที ต่อค่ะจะพิชิตขั้นตอน หลายมากเลยนะคะ เหนื่อยจังเลยค่ะหัวใจเต้นตุบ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  เหนื่อยมากเลย เหงื่อไหลแล้วค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเก่งมากเลย ว้าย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  ไปส่งไปเส้นคนเดียวอ่ะ อะไรตัวน้อยพ่อแม่ พ่อแม่อะไรตัวน้อยตัวเดียว ว่าว่า มันเกิดทูฟ้า อ๋อทูฟ้าเลย ทูฟ้าเกิดจากการตกตะกอนทางเคมีหรือการระเหยของน้ำจนทำให้เกิดการพองเป็นเปลือกชิ้นบางๆมีเนื้ออ่อน ประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตมักพบบริเวณน้ำพุธารน้ำไหลหรือในถ้ำอาจพบเป็นชิ้นหนาทูฟ้าในน้ำตกบัวตองเกิดจากการตกผลึกหินปูนเคลือบผิวดิน ก้อนหินเป็นเวลานานจนทำให้เกิดคราบหินปูนพอกหนาที่มีสีขาวถึงสีน้ำตาลอ่อนเมื่อคราบหินปูนพอกหนาขึ้นเรื่อยๆจะเกิดเป็นตะปุ่มตะป่ำขนาดน้อยใหญ่แตกต่างกันไปสร้างความสวยงามให้แก่น้ำตก ทูฟ้าตกเคลือบใบไม้ที่หล่นลงในน้ำตกเมื่อแข็งตัวจึงแสดงลักษณะของใบไม้เอาไว้ด้วย ว้าวสุดยอดมากเลยมหัศจรรย์จริงๆนะคะเนี่ย ไปมาเที่ยวกันนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลย ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พ่อบหันตัวคนเนาะถ้าได้ยินก็เสียงมันไหนกับโม
มันอาหารนะมันอยู่ในป่าเมื่อก่อนก็ลงโน่นน่ะ
อืม ผีเสื้อ
แสดงว่าน้ำนี่อยู่ข้างบนนะ
ใช่ค่ะ อุทยาน น้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีมีไก่ป่าพังพรอีเห็น แม่นใหญ่เก้งคางบางหมาจิ้งจอกลิงวอกนกยุงหมาป่าว้าว
เยอะเลย
สวยนะมีนกนะคะ ในอุทยานนี้แห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีมีนกนะคะ แซงแซวหางบ่วงใหญ่โคระดกธรรมดานกจับแมลงอกฟ้านกขมิ้นน้อยธรรมดา นกกระทาดงแข้งเขียว นกบั้งรอกใหญ่ นกกินเปลือกเหลือง นกเปล้าคอเรือสีม่วง นกตะปูดใหญ่ นกพญาไฟสีกุหลาบ นกกางเขนดง นกประหลอดหัวขมเหลานกประหลอดหัวโขน นกเขา นกประหลอดคอลาย มีนกตบยุงด้วย เหยี่ยวกิ้งก่าสีดำ เขาชื่อนกตบยุงนะ นกตบยุง
อืม
หัวขวานสามนิ้วหลังทอง นกเขา ว้าว เยอะมากเลย เมล็ดไม้มีปีก
บินได้
โอ้โห บินได้ด้วย
บินได้
ยางกลาด กระบาก ยางแดง กระพยอม รัง พลวง ยางเหียง ตะเคียนทอง ยางนา ส่วนมากเป็นตระกูลยางเนาะ ใบยางเต็ง
เครื่องยางทั้งนั้นแหละ
เนาะ ต้นสูงๆนั่นนะคะ สูงใหญ่มากเลยนะคะ ก็มีกล้องจับดูเลยเนี่ยนะ ก็ดูนักท่องเที่ยวด้วยนะนะดูนักท่องเที่ยว ก็ดูความปลอดภัย คุณภาพลุ่มน้ำ ดับเบิลยู เอส น้ำป่าต้นน้ำนะคะ สูงระดับทะเล ประมาณเจ็ดร้อยเมตรขึ้นไป ป่าดิบเขาป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรัง โอ้ มีเยอะเนาะ ขนาด ป่าเดียวนะป่ามีตั้งกี่ป่าเนี่ย
ใช่
ป่าชายเลน ป่าพุป่าดิบชื้น ป่าแล้ง ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าสนเขา ป่าดิบเขา โอ้ เยอะมาก นะคะวิวสวย สวยมาก ตอนนี้เราจะพาไปป๋าไปพาไปไหนคะ ตอนนี้จะพาไปไหนคะ ไปดูน้ำตกเจ็ดสีค่ะ เราไปดูน้ำตกเจ็ดสีกันนะคะ ดูสิ จากนี้ไปกี่กิโล ตอนนี้เราอยู่จุดไหน คุณอยู่จุดนี้โป้โทษจะไกลป๋า เนี่ยป๋าเราอยู่จุดนั้นไง น่ะ เห็นไหม เออ แล้วกว่าเราจะเดินอ้อมไปตรงโน้น ตรงโน้น ตรงโน้น ไปน้ำพุเจ็ดสีอ่ะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ แม่น ก็ดูเราเป็นอ้อมหูกอ้อมไปไกลไปไกลไป โอ้ต้นไม้นี่ทำไมธรรมชาติเขางอได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย จ้า โคตรโอ้ เถาวัลย์อะไรคะเนี่ย สุดยอด ที่น้ำพุเจ็ดสี ถ้ากลัวนักท่องเที่ยวไม่แต่งให้เรียบร้อยเข้าไปดูน้ำพุ ไปขึ้นไปนำนำทาง นี่นะคะจะเป็นเส้นทางขึ้นไปน้ำพุเจ็ดสีนะคะ เราจะไปน้ำพุเจ็ดสีกันค่ะ ไกลไหมคะน้ำพุเจ็ดสี ไกลไกลไหม ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจังเลย อ๋อสุดยอดจริงๆ ไปแล้วค่ะไปดูน้ำพุเจ็ดสีกันนะคะ มามามา ไม่ถึงสักทีอ่ะในบอกร้อยห้าสิบเมตรไม่ถึงสักทีโอ้ยป้าเดินขาลากแล้ว หนูเอ้ยบอกไม่ไกลอยู่เนี่ยครั้งแรกนึกว่าอยู่ตรงหน้า ที่ไหนได้มาอีกตั้งหลายโค้ง ป้าเหนื่อยแล้วลูกเอ้ย
เถาวัลย์คุณไม่รู้จักเถาวัลย์กัน
รู้จักเถาวัลย์เคยหันก็อันน้อยๆบ่เคยหันอันใหญ่จะอี้ เอาหลบหลบหลบ
เอาไปก่อน
ที่พวกเขาหลงป่าเขาก็ตัดกินน้ำนะเนาะ ที่ใครคู่ขึ้นนะกี่ร้อยปีแล้วบอก โอ้ ใหญ่แต่ใหญ่ว่าเถาวัลย์อย่างจะอี้ล้ำมาเหลือเจ้า วันแถวลุ่ม ข้ามใน
แบบพกกัน
กดไลค์กด
ก็
มันมันต้องเป็นน้ำพุตัวนั้นที่เขาทำไว้นะ
แชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
เขาจะเปิดพุขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะสะท้อนแสงแดด
ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ Thank you so much for watching and subscribe. See you every day three p m. Good luck, healthy and happiness. Bye bye.